สวัสดีครับ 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 ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งปันนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องมีพระเครื่องดวงดีดีๆมาแบ่งปันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0612829787 นะครับ ช่องทางการติดต่อมี 2 ช่องทางนะครับ ID Line กับเบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ 0612829787 นะครับ 0612829787 นะครับสองช่องทางนี้นะครับ ติดต่อร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ยินดีรับเช่าบูชารับจัดหานะครับ วัตถุมงคลเกจิยอดนิยมทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะนะครับเป็นพระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาครับ รับเช่าและรับจัดหานะครับ รับเช่าและรับจัดหานะครับ บอกก่อนว่า ทั้งรับเช่าและรับจัดหานะครับ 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 วันนี้นะครับผมก็มีพระเครื่องนะครับ พระเครื่องดีๆมาแบ่งปันนะครับ เป็นวัตถุมงคล ของหลวงปู่มหาศิลารุ่น พระผงรูปเหมือนนั่งเมฆนะครับ พระผงรูปเหมือนนั่งเมฆหรือพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนั่นเองนะครับนี่ครับ มีลงในหนังสือนะครับ มีลงในหนังสือวัตถุมงคลของท่านนะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศรายการที่ 13 และ 14 นะครับ รายการที่ 13 ก็เป็นเนื้อแดงนี่ครับ เนื้อแดงแบบนี้นะครับ เนื้อแดงแบบนี้ นี่ครับ เนื้อแดงจะสร้าง 9,999 องค์ครับ และเนื้อขาวจะสร้าง 9,999 องค์ครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ จัดสร้างปี 2564 นะครับ จัดสร้างปี 2564 ตามหน้ากล่องที่ระบุนี่ไว้เลยนะครับ จัดสร้างปี 2564 นะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ ปี 2564 นะครับ ปี 2564 นะครับนี่ครับ ตามที่ในหนังสือเล่มนี้ลงไว้เลยครับ จัดสร้างปี 2564 นะครับ วัดโพศรีสะอาดนะครับ วัดโพศรีสะอาด นี่ครับ จัดสร้างปี 2564 วัดโพศรีสะอาดนะครับนี่ครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ มีทั้งสีขาวและสีแดงนะครับ ปี 2564 นะครับ วัดโพศรีสะอาดครับนี่ครับ สวยเดิมเลยจัดสร้าง 9,999 องค์นะครับ ชื่อดีนะครับ นั่งเมฆเลื่อนยศหรือรูปเหมือนครับ รูปเหมือนนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในหนังสือเขาเขียนว่ารูปเหมือนนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ แต่หน้ากล่องเนี่ยเขาเขียนว่านั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ เป็นพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศแล้วกันนะครับนี่ครับ เนื้อสีขาวครับจัดสร้าง 9,999 องค์ครับ ปี 2564 ครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ นี่ครับสวยเดิมพร้อมกล่องเลย สวยเดิมพร้อมกล่องเลย พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยเดิมพร้อมกล่องแบบนี้เลยครับ แบ่งบูชาองค์ละ 1,000 บาทนะครับ แบ่งบูชาองค์ละ 1,000 บาทครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดโพศรีสะอาด เป็นพระยุคต้นนะครับ เป็นพระยุคต้นนั่นเองครับนี่ครับ ใบหน้าติดคมชัดลึกแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ติดคมชัดลึกแบบนี้นะครับนี่ครับ พระแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับพระแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าพระแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับเนื้อสีขาวนะครับ แบ่งบูชาองค์ละ 1,000 บาทครับแบ่งบูชาองค์ละ 1,000 บาทครับ เนื้อสีขาวก็ 1,000 บาทและเนื้อสีแดงก็ 1,000 บาทครับ1องค์แล้วจะได้กล่องไปแบบนี้นะครับไปแบบนี้นะครับ1องค์1กล่องครับ 1,000 บาทครับจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับองค์ละ 1,000 บาทนะครับแบบนี้นะครับ พระสวยเดิมเลยน่าใช้นะครับชื่อดีนะครับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ เป็นรายการที่13นะครับเนื้อสีขาวเป็นรายการที่14นะครับโทษทีนะครับเนื้อสีแดงจะเป็นรายการที่13ครับถ้าเราเปรียบเทียบว่าเป็นรายการแต่ละรายการ ของในหน้าหนังสือที่เขาบอกไว้นะครับนี่ครับหนังสือพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ หนังสือต่อหน้านะครับเป็นหนังสือรวมวัตถุมงคลของท่านนะครับนี่ครับ หนังสือรวมวัตถุมงคลของท่านนะครับผมกางออกเพื่อยืนยันให้ชัดเจนว่าการจัดสร้าง ชัดเจนนะครับออกจากวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับจัดสร้างที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดโดยชัดเจนครับ ชัดเจนนะครับและอยู่ในหนังสือนะครับอยู่ในหนังสือรวมวัตถุมงคลของท่านนะครับนี่ครับหนังสือรวมวัตถุมงคลของท่านนะครับ พระชุดนี้เป็นพระนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับพระชุดนี้เป็นพระนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับรายการที่13อยู่นี่ครับแล้วก็รายการที่14นี่นะครับสองรายการนี้ครับที่ผมนำมาเสนอนะครับที่ผมนำมาบอกครับ นำมาบอกข้อมูลครับจะสร้าง 9,999 องค์ครับตามนี้เลยนะครับ 9,999 องค์นะครับเนื้อสีแดงก็ราคาเดียวกันนะครับนี่ครับ เนื้อสีแดงก็เอาองค์ละ 1,000 บาทเท่ากันนะครับนี่ครับ สวยเดิมเลย สวยเดิมเลยพร้อมกล่องนะครับเนื้อสีแดงก็กล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ องค์ละ 1,000 บาทนะครับตอนนี้กระแสหลวงปู่มหาศิลานี่ผมบอกได้เลยว่ากระพือกันทั้งแผ่นดินนะครับกระพือหรือสะเทือนครับใช้คำว่าสะเทือนนะครับ สะเทือนกันทั้งแผ่นดินนะครับ สะเทือนทั้งแผ่นดินนะครับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่มีมากมายครับทั่วสารทิศนะครับดังเพลงได้กล่าวไว้ครับ ลูกศิษย์ลูกหามากมายครับทั้งแผ่นดินนะครับนี่ครับ ใครศรัทธาในบารมีของท่านอยากได้วัตถุมงคลนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่แนะนำและบอกว่า และจะบอกว่าเป็นของดีที่บอกต่อและแนะนำให้พี่ๆทุกคนนะครับหรือ FC ทุกคนนะครับ น่าสะสมครับใช้คำว่าน่าสะสมดีกว่าครับน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ถือว่าราคายังไม่โดดไปไกลเท่าไหร่นะครับ ในอนาคตไม่แน่นะครับผมบอกได้เลยว่าราคานี้อาจจะเช่าหากันไม่ได้นะครับในบารมีของหลวงปู่มหาศิลาครับท่านสร้างพระไม่เยอะนะครับ ท่านสร้างพระไม่เยอะนะครับและพระชุดนี้นะครับพระผงนั่งเมฆยศเนี่ยเป็นพระยุคต้นนะครับเป็นพระยุคต้นเลยนะครับของหลวงปู่มหาศิลาครับจัดสร้างปี 2564นะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับณวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับนี่ครับและจะสร้างเพียง 9,999 องค์ครับสีนี้ 9,999 องค์นะครับแล้วก็สีขาวนี่ครับ 9,999 องค์เช่นกันนะครับรายการเป็นรายการของที่ 13 และ 14 นะครับ รายการเอาเข้า10 10 13 13ขึ้นก่อนนะครับ ก็คือเป็นเนื้อสีแดงก่อนนะครับ แล้วก็มันมารายการที่14นะครับนี่ครับ ผมเอาแบ่งบูชาองค์ละ 1,000 บาทนะครับเอาแบ่งบูชาองค์ละ 1,000 บาทครับ ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมประกันพระแท้ให้ตลอดชีพครับร้านดวงดี ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ หรือไม่ทำให้ FC ทุกท่านเสียใจแน่นอนครับ เล่นหากับผมสบายใจได้นะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ เราแบ่งบูชาแต่พระแท้นะครับ ผมเล่นพระแท้นะครับ เล่นพระแท้ราคาแบ่งปันนะครับนี่ครับ ครับแบ่งบูชาองค์ละ 1,000 บาทนะครับ องค์ละ 1,000 บาทครับ กล่องก็จะมี2สีนะครับ สีแดงเนี่ยหรือสีขาวเนี่ยกล่องสีแดงก็จะออกสีเหลืองแบบนี้นะครับ สีขาวก็จะเป็นออกสีน้ำเงินแบบนี้นะครับนี่ครับ พระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดปี 2564 นะครับ อยู่ในหนังสือจัดเป็นลำดับในหนังสือวัตถุมงคลรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาเล่มฉบับสมบูรณ์ล่าสุดนะครับ หนังสือที่อยู่ต่อหน้านี่ครับเป็นเล่มฉบับสมบูรณ์ล่าสุดนี่ครับนี่ครับ รวมวัตถุมงคลนะครับนี่ครับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ รายการที่ 13 และ 14 นะครับจะสร้าง 9,999 องค์นะครับนี่ครับตามระบุข้อความนี้ชัดเจนนะครับ นี่ครับใครสนใจครับรายการที่ 13 และ 14 ครับแบ่งบูชาองค์ละ 1,000 บาทนะครับผมแบ่งบูชาองค์ละ 1,000 บาทนะครับนี่ครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพเลย ประกันพระแท้ตลอดชีพเลยครับแบ่งบูชาองค์ละ 1,000 บาท ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเลยนี่ครับ นี่ครับ FC ท่านใดสนใจก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับ add ไลน์นะครับหรือ add ไลน์ไม่ได้ก็โทรมานะครับ add ไลน์ไม่ได้ก็โทรมานะครับ เราคุยกันได้นะครับ คุยทางข้อความแล้วก็ทิ้งที่อยู่ไว้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะส่งให้ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่บวกอะไรทั้งสิ้นนะครับ 1,000 บาทไม่บวกอะไรนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางและจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ ช่องทาง 2 ช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางแรกเป็นเบอร์โทรนะครับ 0612829787 นะครับ ดวงดีพระเครื่องนะครับ ยินดีให้บริการครับ ช่องทางที่2ครับเป็น ID Line ครับ ID Line เบอร์นี้เลยครับ 0612829787 นะครับ ช่องทางที่2ครับดวงดีพระเครื่องยินดีให้บริการนะครับ EP นี้ขอฝากกันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ บารมีหลวงปู่มหาศิลาคุ้มครองทุกท่านด้วยเถิดครับ สาธุสาธุครับ ขอบพระคุณครับ